ข้อดีของการเช่ามันเป็นยังไงบ้างคะ
มันโยกย้ายง่ายเร็วไม่ต้องมายึดติดว่านี่ของเรานั่นของฉันนั่นเงินเออไปย้ายเปลี่ยนโลนั่นเปลี่ยนโลนี้ไปและที่บอกว่าอะไรวะซื้อบ้านเนี่ยเป็นการลงทุนเช่าห้องก็มีการลงทุนค่ะ
อืม ลงทุนยังไงคะ
กูไปทำนาบัวบ้างทำอะไรบ้างกำไรเหมือนกันกำไรเหมือนกัน
คุณจะคิดว่าคนที่เช่าอยู่เนี่ยเขาไม่ลงทุนนะคะ
นะคะ
เขาก็มีส่วนลงทุนค่
ใช่
คุณก็ไปทำนา
ะ
นาบัวกับ
บัว
เออ
กระเฉด
เช่าต่ำสุดที่คนเคยอยู่เนี่ยกี่บาทคะ
ต่ำสุดก็คือไม่จ่ายไม่จ่าย
ข้อดีคือเราหนีได้เร็ว คุณเคยหนีไหมคะ
เวลาซื้อบ้านเราก็อยากจะซื้อของดีๆตกแต่งใช่ไหมแต่เวลาเช่าอยู่เราพร้อมโยกย้ายบางทีหนี้สินมันทบมากมายก็จะออกเดินออกไปเลยเขานึกว่าเราไปทำงานเขานึกว่าเราไปทำงาน
เออ เออ
ใช่ค่ะ
ถ้ามีเงินห้าร้อยเราได้ห้องแบบไหนคะคุณโย
ห้องนี้ไม่กันเสียง
แปดร้อย
มันจะมีแดดบ่ายแดดเช้าแปดร้อยถ้าเราต้องโดนแดดเช้า
อ๋อ แล้วถ้าเป็นห้องพันพันห้าเดือนละพันห้านี่เราได้อะไรมั่ง
ยังไม่มีความรู้ตรงนั้นเลยยังไม่มีความรู้ตรงนั้นเลย
ไม่เคยถึงไม่เคยถึง ไอ้เหี้ยคุณจะว่า ไม่ไม่เคยอยู่พันห้าไม่เคยอยู่ห้าร้อยก็แปดร้อย
เศร้ายังวะกูจะร้องไห้เลยเนี่ย